ทุกคนวันนี้แม่มาเดินเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ แล้วก็มีโอกาสมาเจอกับ pop-up บูธสีชมพูเด่นขนาดนี้ใครไปไม่ได้ก็คือแบรนด์ของเครื่องปั๊มนม
เป็น
Brusta นั่นเองค่ะบอกตามตรงแม่ยังไม่เคยลองแบรนด์นี้เลย
ค่ะ
แต่ก็เห็นรีวิวจากแม่ๆกันมาเยอะมากนะคะ อดใจไม่ได้ขอลองแวะดูสักนิดนึงนะ ระหว่างรอลูกไปเล่นค่ะ เขามีทั้งเครื่องปั๊มรุ่นฮิตที่ถูกใจแม่ๆกันเยอะ
ค่ะ
แล้วก็มีรุ่นใหม่อย่างตัว hands-free ด้วย ทางน้องพนักงานก็อธิบายการใช้งานรายละเอียดทั้งสองรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้โหมดดูด โหมดกระตุ้น หรือว่าการปรับความแรงแยกมอเตอร์ทั้งสองข้าง และจากประสบการณ์ลูกหนึ่งอย่างเพชรนะคะ การเลือกซื้อเครื่องปั๊มนมเนี่ยก็คือแม่ๆต้องได้ลองของจริงเท่านั้นจ้ะถึงจะรู้ว่ารุ่นไหนแบบไหนถึงเหมาะกับเราเท่านั้นนะคะ และที่เซ็นทรัลเนี่ยข้อดีก็คือเขามีโซนให้ทดลองเครื่องปั๊มนมด้วยนะ เป็นห้องส่วนตัวมีอุปกรณ์ครบ ไม่ว่าจะเป็นหมอนรองให้นมหรือว่าผ้าคลุมให้นมใดๆ ก็คือแม่ๆสามารถมาลองใช้งานจริงกันได้เลยอะว่าแบบรุ่นไหนดีแบบไหนโดนก็คือไปจัดเครื่องนั้นเลยค่ะ เพราะอย่างเพชรเองนะคะ สุดท้ายก็เลือกรุ่น hands-free มาค่ะการได้ลองใช้งานจริงนะคะ
จาก
ก็รู้สึกว่ามันสะดวกมากๆเลย สามารถเปลี่ยนโหมดต่างๆ ยังได้เหมือนเดิม แต่อุปกรณ์คือไม่ต้องพกเยอะค่ะ แค่กล่องนี้ก็คือสามารถไปที่ไหนก็ได้ สะดวกสุดๆ เพราะสะดวกแล้วก็ตอบโจทย์ working mom แบบเพชรมากกว่า ยิ่งตอนนี้เลือกซื้อที่เซ็นทรัลเนี่ยเขาจัดโปรดีมาก เพชรเนี่ยยืนเทียบราคามาพักหนึ่งละ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเซ็นทรัลออนไลน์นะคะ หรือช่องทางอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีโปรคุ้มเท่านี้แน่นอนค่ะอาจเพชรมาเดินเล่นเฉยๆยังได้ของกลับบ้านเลยเตรียมคลอดไม่ต้องรอลุ้นโปรจากงานไหนจ้ะ
สาย
มาช็อปที่เซ็นทรัลตอนนี้แหละ ได้ราคาดีแน่นอน และเพชรแอบถามมาให้เราค่ะว่า Pop Up Store นี้เขาจะตั้งอยู่ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ แม่ๆคนไหนผ่านมาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวขึ้นมาที่ชั้น สี่ มาลองเครื่องปั๊มนมกันได้เลย